สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map Zo Samurai นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเริ่มเล่นกันเลย map นี้จะจำลองว่าเราเป็นซามูไรแล้วก็ สู้กันแบบนี้นะครับ เออผมตายแล้วนะครับ ยังไม่ทันได้เลยทำแล้วครับ ตายแล้วเกิดใหม่ได้ มา โอเค คนนี้ เอ๊ะเอ๊ะเออเออเขาบอกได้ มาดิ มาดิ เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคตายไปหนึ่งครับ อ้าวผมตายอีกแล้ว ตอนนี้ อืม โอเคครับ มากันต่อครับ มาสู้กับผู้ชายถือเขี้ยว ตายนะครับ ไม่วะผู้ชายถือเคียว ผมแค้นเขามากตอนนี้ หนึ่งบล็อกเฮ้ยบล็อกเขา ขอบล็อกก่อนใจเย็นเพื่อน สมศักดิ์ศรี เอ้ยบล็อก ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ้ยเออเออโอเคผมไปสู้กับเขาดีกว่า เขาเก่งมากเลย นี่สู้กับคนอื่นเช่นคนนี้ นี่แหละเออเอออะไรอะไรไม่ไม่ไม่ใจเย็น ใจเย็นเออตายอีกแล้วนะครับ อ่ะ ของเขาสั่งรถใหญ่บ้าง เออร้อยเออ เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอกเออเออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บวก เออถอย เลย ผมบล็อกผมบล็อกก่อน ผมเข้า คนนี้เขาทำอะไรเนี่ยครับ คุณดูเท่มากเลยนะเออเออเออ ใช่เท่มากเลยเขาฆ่าผมได้ โอเคครับ เออ อืมอืมผมตายนะครับ ไม่มีเสียงด้วย มา เจอคนนี้ก่อน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เท่มาก ผมยังฆ่าใครไม่ได้เลยนะครับ ยกเว้นตอนต้นคลิป อ่ะ รอเลยรอเลยเอ๊ะเคเค เคสวยสวย มา เอาคนนี้บ้างเลยมีเท้าด้วยโอ้ ใช่ผม ตายแล้วนะครับ เออผมหลังผมใช้ท่าของเขา ผมมีท่า ขอโพสท่าหน่อย อันนี้โพสท่า เออใจเย็น อืม แต่
ป๊าบอกกี่นาทีใกล้ครบยัง มองปลาคอ
แต่ โอเคอืม
ป๊าบอกกี่นาที
เงียบเงียบเงียบ
ห้านาทีนะ
โอเคครับ มา อ่ะโอ้โหตายแล้วนะครับ อ่ะผู้หญิงคนนี้อืม โอเค โอ้ผมไม่อ้าวผมตาย อืม โอเคผมตายที่หนึ่งอ่ะคนนี้มา คนนี้เอาครับคนนี้เอาครับหลบหลบ บล็อกแล้วฟันหลบเอ้ย อะไรอะไร เอ้ยมีคนกระโดดข้ามหัว เออเออ ผมโดนตลบหลังนะครับ อืม อืม ใช้หอกหอกเหรอเออนะครับ มาครับ เสื้อดำคนนี้
เอาผ้าแม่แม่เอาผ้า
ถ้าผมตายเดี๋ยวจบคลิปแล้วครับคลิปนี้เร็วนิดนึงเพราะ
สี่ตัวสี่สิบ
มันไม่มีอะไรมากนะแค่สู้กัน
ไม่มีตังค์เลย
มีไหมอยู่ในกระเป๋าแม่มี
อืม เออโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดี